ทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อโอ้ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฝนบ่ตกมาได้ประมาณ จะเข้าหาสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์ละพี่น้อง ฝนตกลิ้นครับช่วงสี่โมงแลงครับ โอ้ดีใจพี่น้องเอ้ยได้ก็ขอให้ตกโดนๆเด้อ นะครับ พอดีก็อยู่ น้ำคอกงัวพี่น้องมาเบิ่งว่ามันฝน มาเฮ็ดนี่แหละครับเนี่ย ผ้าสแลมนะครับเนาะ ปกบ่ให้ น้ำ เด่นใส่งัวแหละครับพี่น้องเอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยฝนตก หลังจากที่ฝนบ่ตกโดนพี่น้องเอ้ย กำลังปอกๆอยู่ครับ ยังไงก็แห้งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเด้อเนาะ กำลังลิ้นครับ ตกมาใส่เข่าเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย อยู่ในงานหน้านี่บ่มีน้ำนี่ครับข้างบนพี่เพราะว่า ข้างพี่มันจะมันจะสูงกว่าปุ่นนะครับเนาะกลางๆมีอยู่ครับน้ำแต่ว่าน้ำก็บ่มีครับหัวหน้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลิ้นปอกๆมากก็รู้สึกดีใจแล้วครับถึงมันสิบ่แห้ง อันใดก็ขอให้แห้งๆหน่อยเด้อ เบิ่งครับ ก้อนขี้ฟ้าก็เป็นแปนอยู่ครับแต่ว่าก็ ปอกมากยังสิก็ยังดีเนาะพี่น้องเอ้ย ตกมาใส่ เข่าเล็กน้อยนะครับเนาะเพิ่นว่า ฝนตก สาผมให้เข่านะครับเนาะได้ก็ขอให้ตกแห้งกว่านี้นะครับ เบิ่งขี้ฟ้าเขาบ่มีปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย ปอกบอกกันยังดีนะครับเนาะ ตกหน่อยตกหลายดีหมดแหละครับขอแต่ตกครับ ดีใจพี่น้องเอ้ยหลังจากที่มันฮ้อนอบเอามาแต่เช้าฮอดสี่โมงแลงกักเนาะครับเนาะ ฟ้าครึ้มหมดมื้อครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าครึ้มบ่ตก เพิ่งมาตกนี่แหละครับปอกๆอยู่นี่ เบิ่งครับ เสียงสังกะสีก็บ่ดังปานใดคิดเบิ่งเลยครับเบิ่งแต่เม็ดฝนลงหาง ลงสังกะสีเนาะครับเนาะแต่ใครก่อนฝนมาตกกันครับพี่น้องเอ้ย ตกหน่อยตกหลายดีหมดล่ะครับ โอ้ยดีใจครับพี่น้องเอ้ย ฝนมาตกนี่โดนดีเดะครับบ้านหมู่ผมนี่ก็ประมาณจะเข้าหา อาทิตย์ที่สี่เดือนกว่าๆคิดเบิ่งพี่น้อง แต่ก็ลิ้นบ่แห้งเลยครับนี่นี่ เบิ่งแต่เม็ดฝนตกลงใส่ สังกะสีแหละครับ หน่อยหลายดีหมดนะครับเนาะพี่น้อง ใครก่อนบ่ตกครับ ทักทายพี่น้องช่วงแลงๆครับหลังจาก ฝนบ่ตกจักเที่ยครับส่ำนี้ก็ ดีใจตื่นเต้นนะครับเนาะ เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งแต่มันปอกๆส่ำนี้ก็ ดินทันว่าสิ ซุ่มจักนิดนี่ครับพี่น้องเอ้ยแต่ใครก่อนมาตกนะครับเนาะตกหน่อยตกหลายดีหมดละครับ มาทักทายพี่น้องตอนแรงๆผมบ่คิดว่าฝนจะตกแห้งอย่างไงเนาะครับพี่น้องเอ้ย มาลุ้นว่ามื้อแลงจะตกอีกบ่เนาะครับเนาะ แต่ก็ลิ้นปักๆจังซี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่ฝนบ่ตกมาได้ประมาณ สี่อาทิตย์นะครับเนาะห้าอาทิตย์ โอ้ยไก่มื้อแลงก็ขอแห้งๆหน่อยเด้อมื้อแลง แต่ก็สีฟ้าก็บ่หนาปานใดนะครับพี่น้อง คล้ายๆก่อนมาตกนะครับเนาะ ชุ่มเย็นจังน้อยครับพี่น้องเอ้ยมื้อแลงก็ตกมาอีกนะเด้อฝนนี่ ตกแห้งๆนะเด้อมื้อแลงนี่ มาทักทายพี่น้องก็อยู่คอกงัวล่ะครับพอดีกับมาเอางัวเข้า คอกนะครับเนาะเห็นฝนตกนั่นแหละครับ ใครให้งัวตากฝนโดนๆจังน้อยเนี่ยนะครับเนาะ แต่ก็ตากฝนโดนไล่ก็บ่ดีแล้วครับพี่น้องเห็นฝนตกมากก็เลยฝ่าเอาเข้านะครับเนาะก็คิดว่ามันสิแห้งครับพี่น้อง ก็ลิ้นปักๆจังซี่แหละครับ ใครก่อนมาตกนะครับพี่น้องเอ้ยทักทายพี่น้องช่วงแรงๆครับดีใจครับพี่น้องหลังจากที่ฝนมาตกมาได้ประมาณสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์เพิ่งตกนี่แหละครับ ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย